สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาทดสอบจับพลังพระเครื่อง ที่หลายคนหัวเราะขำกลิ้งกัน ผมก็โตนว่าทำเรื่องอะไรมาให้ดู เราจะมาทดสอบจับพลังกับพี่การอยู่ลำปาง กับอาจารย์นิรันดร์อยู่แพร่
สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับอ่า
อยู่หลายที่เลยนะครับอาจารย์นิรันดร์ก่อนอื่นนะครับ
อ่า
พระชุดที่มาโชว์คือพระอะไรครับ
พระคงพระคงนี่เป็นกุนายกุพระคงนะครับ
กู
ครับผม
อันนี้ผมได้มาเป็นสิบกว่าปีแล้วแล้วก็
วัดพระคง
แล้วก็อันนี้ก็คือพระที่ชุบด้วยทองดอกบัวนะครับเป็นพระเนื้อดิน
ครับผม
เป็นพระเลี่ยงพระเลี่ยงลำพูน
ครับ
แต่ผมเอามาโชว์แค่นี้เดียวเนาะผมเป็นคนมาไม่เยอะ
อ่า อ่า
ผมจริงผมมีทั้งพระคงพระรอดที่ชุบด้วยทองดอกบัวที่เป็นเนื้อดินนะครับ
อ่า อ่า อันนี้เป็นแบบนี้
ผมมีเป็น หลักแสนเลยมั้ง
อ้าวเขาบอกหายากไง
อ่าผมมีทองดอกบัวนะครับ
อ่า
ชุบด้วยทองดอกบัวนะแต่ข้างในเป็นเนื้อดินแต่ล้างออกมาเป็นสีทองเขาบอกว่าเป็นพระปลอม
อ่า เขาอ่า หลายคนบอกว่าพระของพี่ปลอมตรงๆเลย
ถูกต้องถูกต้องชุบทองคำ
อ่าพี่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 ว่าไงเขาเขาเขาว่าพระพี่ปลอม
อ่าก็เขาไม่ได้พิสูจน์เขาดูด้วยตาเปล่าเพราะล้างเนี่ยปกติเราไม่ได้ล้างก็เป็นคราบดินใช่ไหม
อ่า
แต่ล้างมาเป็นทองคำอ่ะแล้วดินไม่สามารถกินทองคำได้
อ่า อ่า
ทองคำก็คือทองคำจะล้างกี่ปีเท่าไหร่ทองคำก็ยังเหมือนเดิม
ครับผม
ครับแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็เพราะความไม่รู้ของคนนะครับ
อ่า ครับผม
ต้องรอการพิสูจน์นะครับเนาะแล้วเดี๋ยวก่อนแล้วก็นี่คือพระรอดมหาวัน
อ่า
ผมได้ผมได้มาด้วยกันห้าไห
ห้าหาย
ห้าไหก็เก็บหลักหมื่น
หลักหมื่นองค์
หลักหมื่นองค์ผมได้มา
เขาบอกว่าองค์หนึ่งขายได้เป็นล้านเนี่ย
ผม
แต่นี่เดี๋ยวเขาจะแจกฟรี ให้คนละองค์เป็นตัวอย่าง
จริงๆผมจริงๆให้ใครอยากได้นะทั้งประเทศผมผมจะให้
พี่แจกเหรอ
ไม่แจกก็ให้บูชาถูกๆก็ยังดี ไม่ต้องเยอะต้องแยะผมไม่
<laughs>
ขอขอค่าเก็บรักษาไว้หน่อย
หวง ขอค่าเก็บรักษา
อ่า
<laughs> เอาไว้เอาไว้ทำบุญนะครับเอาไปสร้างอ่า
ดูแล ให้คนรักษาโรคโควิดโรคอะไรที่มีพลังงานเดี๋ยวจะรู้ว่ามีพลังงานแบบไหน
อ่า
อ่า
ครับ
นี่นะครับ เราก็เชิญ พี่ตั้งแต่เราออกคลิปไปแล้วเนี่ยพี่ มีคนสวดพี่เยอะไหม ใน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 คลิปมันก็ด่ากันเลย
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีครับแต่มีคนมาให้จับเยอะ
อ้าว จับยังไง
ก็ไม่ใช่พระเจอหน้า
พี่ถ้าจับพลัง องค์เท่าไหร่
<laughs> ฟรี
ไม่ฟรีเหรอ
ฟรีผมไม่ฟรีผม
อ้าวทำไมให้ฟรีอ่ะ
ผมมีเมตตาผมไม่คิดอ่ะ
เขาเขาเขาโหแล้วย่อพี่พี่นายบอกอุ้ยข้าหัวเราะเยาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราไม่มีจิตที่จะทำอย่างนั้น
นี่นะครับ นี่พี่การกับอาจารย์นิรันดร์นะครับ พอออกคลิปไปนี่คนแทบ คนหัวเราะกันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะให้คนหัวเราะกันอีกทีหนึ่งอย่าไปหาทำนะ เดี๋ยวทำได้แล้วหัวเราะไม่ออก
ครับ
มาในกลุ่มมีกันกี่คนครับ
โอ้
ในกลุ่มจับพลังในกลุ่มเจ้นพุทธคุณ
จริงๆในในกลุ่มมีหลายคนที่คุยกันรู้เรื่องอ่าแต่ว่า
อ่า
ก็คือไม่ได้เอามาด้วยเพราะว่าโทรหา อาจารย์ไพฑูรย์อยู่ว่าจำกัดคน
อ่า อ่า
ก็เลยได้แค่นี้
ได้ชมมากันสองคน
ที่จริงอ่ะเพื่อนบางคนเนี่ยพระเนี่ยเขา จับเข้าไปนี่พาไปเลยนะ
อ่า
ว่าพระนี่มาจากไหน
ยุคไหนเวลาไหน
ครับจะพาเข้าไปเลยมาจากถ้ำนี่พาเข้าถ้ำไปเลย ครับสถานที่ครับ
เฮ้ย อันนี้ผมถามตรงพี่โม้ป่ะ
ไม่ไม่ได้โม้ครับอ่า
ถามถามพศถามยุคได้เลยว่ายุคไหนสร้าง
อ่า
อ่า
ถ้ากลุ่มนี้ถ้าคุยกันเนี่ยจะจะคุยกันรู้เรื่องแล้วจะมีมันจะมีพลังงานที่
อ่า กลุ่ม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 พี่กลุ่มใหญ่ไหม ตอนนี้รวมกลุ่มกันหลวม
ก็ไม่ไม่ยังยังยังก็ไม่ใหญ่ครับ
ๆอ่า
ไม่ไม่กี่คนนั่นแหละเออ
อ่า อ่าพี่การไปฝึกมาจากใคร
ผมผมนี่ไปเรียนวิปัสสนามา
อ่า
แล้ววันหนึ่งผมจิตผมสงบปุ๊บเนี่ยแล้วของเราเนี่ยผมก็สัมผัสได้แล้วก็ตกใจอยู่โอ้ทำไมพระถึงดิ้นได้ในมือ
อ่า อ่า
<laughs> ดิ้นได้ในมือก็ตกใจ
เพื่อนที่ทำงานว่าไงบ้าง หลังออกคลิปไป
ก็มีคนมาให้มาให้เช็คเยอะเลยครับ
อ้าว
เพราะเพราะว่ากลุ่มคนที่เขาทำได้ก็มีแต่เขาว่าเขาไม่ชัวร์เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ไม่ขึ้น
อ่า อ่า อ่า
เพราะจิตเพราะจิตเขาภาพไม่นิ่งเขาก็จับไม่ขึ้น
วันก่อน ลุงแก่ๆคนนั้นยังอยู่ไหม
ยังอยู่เพราะนานเหรียญ
เฮ้ย พ่อหนาเหรียญยังอยู่เหรอ
ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ครับผม
ยังมีชีวิตอยู่
ตอนแรกจะไปชวนแกมาก็สงสารแกเดินทางไกล
อ่า
ครับ
พ่อหนานเหรียญนะครับอยู่อยู่อยู่ลำปางจับพลังได้
ได้
อันนี้อันนี้พลังนี่มันจะบอกอะไรบ้างท่าทาง
ถ้าถ้าถ้า
มาไหมทางพลังมันจะบอกว่ามีเมตตามหานิยมอะไรยังไงไหม
มีมีแล้วแต่เราจะถามถ้าเราถามถ้าเราจะถามว่า ไปด้านเมตตาไหมครับถ้าท่านบอกเขาก็จะมีมาให้ไปทางพุทธคุณไหมสำหรับผมนะ
อ่า
ผมต้องถาม
ครับ
ผมผมผมต้องถามท่านก่อน
คลิปคลิปเหล่านี้คุณอย่าเชื่อนะครับและอย่าฝึกทำนะครับเดี๋ยวทำได้แล้วคนจะหัวเราะ
เดี๋ยว พี่แต่มีเรื่องนะครับที่ผมจะบอกเนาะเวลาคนมาเช่าให้ผมอ่ะ
อ่า
พระไม่ไปก็มีนะครับ
อ่า
ขอเป็นหมื่นก็ไม่ไป เป็นแสนก็ไม่ไปผมต้องถามองค์พระก่อนนะผมไม่ใช่ว่าจะให้เขาไปได้นะครับ
อ่า อ่าต้องถามองค์พระอีก
บางครั้งไปฟรีก็ให้ฟรี
เฮ้ยบางถามจริง
จริงๆเอ่อต้องถาม
หน้าตาผมได้จะได้ฟรีไหมเนี่ย ฮะ
จับไหมผมผมจะถามว่าจะไปกับพี่ตาเทพไหม
ฮะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกใหม่ขอเลือกใหม่เว้ย
ถ้าท่านบอกไปจะพลังงานพลังงานจะมาเรียกมาเลยครับ
แต่ถ้ากรณีแบบเนี้ย จะได้พุทธคุณที่ที่ถ้าถ้าองค์พระเลือกที่จะไปหาเราเนี่ยจะได้พุทธคุณที่
เรียกที่ไปอยู่ด้วยนะ ผมต้องถามท่านก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่เลือกให้ผมสักองค์ได้ไหม
สูงมาก ครับ
ไม่เรียกพี่ต้องเรียกไหมผม
อ่า
อ่ะผมพี่พี่เลือกองค์ที่จะไปอยู่กับผมเนี่ย
แต่ถ้าเราอยากได้เองเนี่ยที่ท่านไม่
ไม่ผมจะไม่เรียกไงผมจะจับมาเลยถามเลย
เหมือนกับว่าไม่เต็มใจไปเนี่ยเราจะ
อ่ะ
อืม
ก็บางทีอาจจะ อาจจะไม่ได้ประโยชน์ก็ได้อ่าอ่า
เพราะว่าสมบัติเหล่านี้จะมีเทวดาเนาะเขาเป็นธาตุฤาษี
ครับ
สร้างด้วยธาตุฤาษีนี่จะมีเทวดาเฝ้าดูแลอยู่ท่านจะดูว่าท่านจะไปอยู่กับใครบ้าง
อืม
อ่า
ว่าจะไปอยู่กับใครบ้าง
ครับก็ผมต้องถามเป็นนี่ก็เป็นเรื่องอาจินไตยเนาะ
ครับ ของเราเนี้ย
อ่าเรา
เลือกมาอาจารย์ไม่ใช่ว่า
เรียกมาอยู่กับผมนะผมไม่ได้เรียกอยู่กับท่านนะ
เลือกที่จะมา
เข้าใจ
ไปคนอื่นไม่ไป
ผมไม่ได้ไปหานะมีคนมาให้ผม
จะจะต้องมาหาเรา อ่า
อ่า
ไม่เคยได้มาทีละองค์ผมได้มาทีเป็นหม้อเลย
ครับ
นี่นะครับผมบอกว่าหายากแต่นี้ได้มาทีละเป็นหม้อเลยนะครับ
คนที่สนิทกันเมื่อก่อนรู้จักกันเนี่ยเขาไปเช่าพระมาอาจารย์องค์หนึ่งนะพูดตรงๆคือห้าหมื่น พาเข้ากรุงเทพว่าจะไปหาที่ไปที่ออก เราไม่ได้ก็เลยมาถึงบ้านพอจะกลับแล้วไปไม่ได้ กลับบ้านไม่ได้
ไม่ได้มาองค์นั้นเนาะ
แน่นหน้าอก
นั่นโอ้เขาไม่ให้ไปเขา
ครับ ก็คือเนี่ยผมรู้แล้วพระองค์นั้นน่ะท่านบอกว่าท่านจะท่านจะอยู่ที่นี่ท่านจะอยู่บ้านผม
บ้านอาจารย์นิรันดร์ผมเลยขนไปบ้านอาจารย์นิรันดร์หมดเลย
อ่าแต่ผมก็ไม่กล้าบอกเขาเพราะว่า เราไม่ใช่เจ้าของเราไม่ได้เช่ามาเราจะไปบอกอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อ่า อืม
อ่าเขาไปขึ้นรถเขาจะกลับบ้านบอกแน่นหน้าอกลงมาหาผมอาจารย์ผมแน่นหน้าอกผมไปไม่ได้อาจารย์ถามว่าท่านจะอยู่ที่นี่ใช่ไหมผมรู้แล้วใช่ ก็ก็อุ้มพระลงมา หน้าบ้านหายครับ
อ่า อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่
อยู่บ้านอาจารย์นิรันดร์
แล้วถ้ามันจะอยู่ที่นี่กับผมทั้งหายอาจารย์ก็ต้องยกให้ผมดิ
อ่า
ยกให้มาเอาร้าน
อ่า
เฮ้ย
เดียวพอละ
ตรงอยู่ที่นี่นี่
บูชา เอาร้าน
นี่คือคือคืออย่าซีเรียสนะครับในการ
จริงๆอะพลังงานเนี่ยนั่งนั่งอยู่เนี่ยก็ก็ก็แย่แล้วนะ
อ่า
ก็ก็หนักแล้วไม่จริงๆอะไม่ไม่ไม่ต้องจับก็ก็เหนื่อยละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนที่จับจะจับพลังพระพี่นะครับผมมี
อ่า
พระไม่ใช่ตัวอย่างนะครับพระที่เซียนพระให้มา เดี๋ยวดูก่อนช่วงนี้มีพระเยอะ ศัตรูเยอะ ศัตรูเยอะว่ามันจะป้องกันตัวได้ไหม
พี่ใจเทพนี่เทวดาเฝ้าเยอะ
นี่
ผมอยู่สายผมอยู่สายสัญญาบารมีอยู่สายธรรมิกราช
นี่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 
เวลาทำอะไรให้นึกถึงด้วยนะเขียนหลักเขียนอะไรทำให้ด้วยอ่า
เขาทักมา สารพวกนี้ครับมันเป็นไปได้หมดครับพวกธรรมิกราชพวก
มันจะได้อ่า
สายลี้ลับพวกนี้มันมีมีหมดครับ
สายสายพวกนี้มีหมดครับ
มีหมดครับมีหมดครับ
มีมีครับมี
เดี๋ยวเราจะลองทดสอบจับพลังพระ
มีสามภพสามภูมิเนาะไม่ใช่มีแค่ภูมิมนุษย์ที่ไหน
ที่พระผมไปไหน ฮะ ได้เราดูดิของขึ้นไหมจับแล้วขึ้นไหม
อ่า พระท่านเทพถ้าจะถ้าถ้าจะเยอะนะ
นี่พระใคร
จะจะ
อ้าวเฮ้ยพี่นี่พระของพี่กิติศักดิ์เขาคลองนะครับเป็นพระกิ่งผมคลุม
จะให้จะให้ผมถามเลยไหมขอดูพลังก่อนเนาะ
นี่ อ่าขอดูพลังก่อน
ขอดูพลังก่อนเนาะ
เอาเป็นพระที่ไหนก่อน ต้องเราต้องบอกว่าเป็นพระที่นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวผมขอพลังก่อน
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดูก่อนนะครับ ไม่ต้องเชื่อนะครับ
ถ้า ถ้ามีพลังพุทธคุณขอให้ขึ้นสูงๆถ้าไม่มีคนอยู่นิ่งๆตามสัจจะวาจาที่ผมได้กล่าวไว้เนาะ ขออนุญาตให้อาจารย์เราอีกคนนะ ขออนุญาตให้อาจารย์เราอีกคนนะบางครั้งไม่ใช่อยู่ที่ผมท่านไม่ไม่เปิดตัว
และ
ต้องให้อาจารย์รัน
แรง
ท่านปิดผมอยู่
ไป
เดี๋ยวผมขออนุญาตรอบเนาะท่านไม่โชว์ให้ผม
เวลาผมอ่ะผมที่ไม่ค่อยใช่ออกคลิปเพราะว่าเรา ของเรามันดูน่าเกลียด มันจะ
ขออนุญาต
อ้วก
เทวดา
มันอ่ะก่อนอาจารย์จะอ้วกเลยเหรอ
ใช่ครับอ้วกเลยไม่ใช่จะอ้วกครับบางทีพูดปุ๊ดเลยถ้าไม่นั่นนะครับ ไปบางที่ต้องหากระโถนมาไว้เลยครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
อ้วกเลยเหรอ
อ้วกเลยครับอ้วกเลยพุ่งปื้ดเลยกันไหม
นี่
ครับ
อ้วกเลยพุ่ง
บางที บางทีอยู่อยู่ที่นอนตัวเองนะออกหมดเลยเลิกหมดเลย นะ
ผมเจอแล้วผมได้สมเด็จมานี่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 
อ่า
เนื้อหยก เดี๋ยวผมจะลองทดสอบจากพลังพระชุดนี้นะครับ หยกสี พิมพ์พุทธซ้อนหยกสีแดงนะครับ
เออ
เปิดไว้สิบล้านนะครับ นี่นี่นี่
ไม่ต้องจับแรง
ทำไม
จับไม่ได้อ้วก
เฮ้ย
แรง
โอ้
เออ องค์นี้แรงจัง
มาละ
อ่า
อืม
นี่นะครับ
แล้วพระเทพอะไรล่ะพระอะไร
จับผมด้วยดิ
พระอะไร
เดี๋ยวผมจะ
เอาเขาส่งให้เขาดิไม่ใช่ผมจับได้ไง
ฮะ สายวังเหรอ
ผมสายวางเปิดไว้สิบล้านเลยเนี่ย
ถ้าไม่แรงจัง
อ่า
เออผมใช้พลังพุทธคุณ
นั่นแหละมันมันน่าเกลียด ที่ผมไม่ค่อยจะ ไม่อยากออกเรื่องเรื่องเรื่องจับพลังเรื่องเรื่องออกสื่อเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอสักอันหนึ่งนะ
มันน่าน่าน่า น้ำตกน้ำตาไหลมันมันดูไม่ไม่อาจจะไม่ค่อย <laughs> สวยงามของผม <laughs> ผมไม่ค่อยออกสื่อเรื่องนี้
โอ้โห เดี๋ยวผมปล่อยเต็มที่แล้วนะ ผมปล่อยพลังให้อาจารย์อาจารย์ท่านท่านท่านอันนี้อยู่
เดี๋ยวอ้วกเหรออาจารย์
เขาจะว่า
ไอ้ทีเดี๋ยวผมอยากจะลองดูได้อ้วกไหมน้ำตาไหลไหม
แรงมากองค์เนี้ยครับตั้งแต่เห็นเอ่อตั้งแต่อยู่ในมือแล้วครับไม่
อาจารย์
อ่ะ
ได้จริง
ให้ให้
เอาแค่ผมก็
นี่นี่นะครับ
ๆอ้วกเลยนะ
ก็แพ้แล้วครับ
ฮะ
อ้วกเลย
นี่เราจะดูกันให้
เพราะ
โอ้
ชัดเจนเลยครับว่า
ว่า เพราะว่าองค์นี้แรงมาก
ครับ แต่แต่
จริง
แต่พระรอดนี่แค่ห้าเปอร์เซ็นต์นะ
องค์นี้ แรง
ผมถามฤาษีห้าเปอร์เซ็นต์
นี่นี่นี่เราจะดูพุทธคุณพระ
สร้างเขาสร้างให้ทหารใช้พระรอดมหาวัน
สมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนนะครับเนื้อ
ห้าเปอร์เซ็นต์เขาใช้ผ้าฤาษีผสม
เนื้อหยกแดง
แรง
ห้าเปอร์เซ็นต์จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่นี้แรง
เอาเอาให้อ้วกกันเลยนะครับเดี๋ยวจะดูว่าจริงไหมเนี่ย
โอ้โอ้โอ้นี้แรงมาก
โอเค
เออ อืม
อาจารย์อาจารย์
อืม
เอามาเลยปล่อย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 เลยมาเลยครับ
อันนั้นเอาบ้วนข้างหลังก็ได้อาจารย์
บนด้านหลังเลยบนด้านหลังเลย
นี่นะครับอ่าพี่พี่พี่การจับอีกต่ออีกหน่อย
อันนี้แรงมาก
อ๋อนี่นี่ผมปล่อยสุดๆแล้วนะ
ฮะมีพุทธคุณด้านไหนเนี่ยเก่ง
โอ้น่าจะโอ้โห
โชคลาภมีไหมเดี๋ยวเราต้องจับ
ผมผมกำลังเห็นผ้าเนี่ยผมได้ดูผ้าเนี่ย โอ้คุ้มหมดเลย
ฮะ
ตรงเนี้ย แรงมาก
ครอบหมดเลยครับ
อืม
โอ้
เนี่ยที่เป็นอะไร
นี่นะครับ ไอ้พี่พี่ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยเบอร์อะไร
พี่พี่พี่เอาเบอร์เอาหม้อไปก่อน
ว่า ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจับพระในหม้อของพี่เอง
เอาเอาไปไกลๆอะไรองค์เนี้ยแรง
โอ้ย สมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนนะครับ
พุทธซ้อน
เหรอ
พุทธซ้อนด้านหลังด้านหลัง
เออ
วัดพระแก้วนะครับ ใครว่าเก๊ใครว่าเก๊นะครับ ผมเปิดไว้สิบล้านเนี่ย
ไหนไหนด้านหลังว่าพี่แก้วดูหน่อยดิ
วัดพระแก้ว ฮะ
นี่
ผม
นี่
เปิดผม
พูดผิด
ไหน
นี่วัดอยุธยา
แต่
อ๋อวัดอ่าหลังวัดอยุธยา
อ่าพูดผิด
ที่จริงไอ้ ของเราเนี่ยแรงๆเนี่ย อ่าเวลาเอาไปติดตัวเนี่ยก็ต้องดูนะว่า
นี่แหละคือเหตุผลบางครั้งบางคนใช้ไม่ได้
บางที บางคนบารมีไม่ถึงมีแต่มีตังอยากได้บางทีแรงเกินก็
แต่ แต่พระที่ใช้ได้ที่ผมจับดูนะพี่เทพก็จะมีพระรอดเนี่ยนี่จะมีห้าถึงสี่ผสมอยู่ห้าเปอร์เซ็นต์ผมถามท่านดู
อ่า
คนทั่วไปใช้ได้เพราะท่าน สร้างให้ทหารใช้ในสมัยเมื่อก่อน
อ่า
ผมถามองค์พระแล้วครับว่าสร้างด้วยห้าห้าเปอร์เซ็นต์จะไม่แรงคนธรรมดาทั่วไปจะใช้ได้
อ่ะนี่นะครับให้พี่ขอเบอร์หน่อยเผื่อมีคนสนใจพระพี่
อ๋อเบอร์ผมก็ศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าแปดหนึ่งเก้าเก้าเก้า
เบอร์อาจารย์นิรันดร์เบอร์อะไรครับ
ศูนย์หกสี่หกสี่สองห้าสามเก้าเจ็ดครับ
ก็โทรติดต่อกันเองนะครับ
โทรโทรมาเลย
เฟซ แต่เฟซบุ๊กผมไม่ค่อยเล่นอ่ะแต่
อ่า
เฟซบุ๊ก ผมก็นภัสสินราชาตันนะฮะชื่อภาษาไทย
พวกเนี้ย
เฟซบุ๊กไม่เล่นไม่ต้องบอก
ศูนย์หกสี่อะไรนะ
อันนี้มีราคาแบ่งปันครับเพราะว่าก็จะมีหลาย
ก็ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแบ่งปัน เดี๋ยวผมจะแบ่งปันผมจะลงให้ในเฟซบุ๊ก
หลายราคาราคาที่เอื้อมถึงนะครับ
ศูนย์หกสี่อะไรนะ
อ่า
เดี๋ยวผมจะไปโฆษณาให้ท่านมาเช่าที่ใน
ไม่
เฟซบุ๊ก ผมจะให้
ไม่ต้องเป็นแสนเป็นล้านครับ
เฟซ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 บุ๊กพี่อาจารย์
อ่า
ชื่อนภัสสินราชาตันนี่แหละครับ
แบ่งปันกันไปไปใช้
ณพระสิทธิ์ราชาตันเดี๋ยวเปิดให้
ครับผม
ศูนย์หกสี่อะไรนะบอกก็
ดูหน่อยดิ
ศูนย์หกสี่หกสี่สองห้าสามเก้าเจ็ดครับ
นี่นี่ สนใจพระชุดนี้คุยกันเอาเองนะครับขอจับพลังให้ดูนะครับ
ไม่ไม่ถึงพระโคงพระรอดนะครับ
อ่าคนจะรอดไหมเนี่ย
ห้าเปอร์เซ็นต์คนรอดแน่นอนครับใส่แล้วใส่แล้วหายใจโล่งผมบอก
ประเด็นแรก
ไอ้
แต่
แสงแสงแล้ว
ใส่ใส่แล้วจะโล่งแต่พระโคงจะแรงหน่อยพระ
อ่า
จริงๆไง
พระโคงแรง
พี่พี่จับพลังให้ดูหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงครับเดี๋ยว
เวลา เวลาให้เราคนข้างนอกดูสำหรับผมนะ
หน้าผมอย่างนี้พี่เทพเอาโชว์ให้หน่อย
อ่าใครนี่นะครับเข้ามาที่เฟซนี้เลยนะครับ
จะเห็นรูปพระคง
นี่นะครับณพระสิทธิ์ราชาต้นราชาตัน
ราชตันครับผม
ทำไมราชาถึงตัน
ก็นั่นแหละครับ
ไอ้ทำไมพี่พี่นามคุณนี้มาจากไหนเนี่ย
เอาก็ต้นตระกูลพ่อพ่อครับ
เป็นราชาเหรอ
ราชาน้ำตันไปแล้ว
อาจารย์นิรันดร์บ้านอยู่ไหน
นี่
ไหนครับอาจารย์นันอยู่แพร่ครับ
ครับผม
ผมอยู่ลำปาง ครับ
นี่นะครับ
อ่า
คุยกันคือดูกันดูกันอย่าอย่าคิดมากนะครับอย่าไปฝึกทำนะครับเดี๋ยวทำได้แล้วคุณจะหัวเราะไม่ออก
มันเป็นมันเป็นเรื่องของกระแสจิตเนาะเรื่อง
มันมัน
ฌานหนึ่งสองสามสี่ก็ใครใครมีเข้า
มันเป็นเรื่องของของจิต
เดี๋ยวจับสามองค์ให้ลงเลยไปติดต่อ
ฌานได้ก็ทำได้
ของจิตเรื่องเรื่องเรื่องพลังจิต
กันเลยนะครับ
พลังจิตนะครับ
ของสิ่งพวกนี้
อ่า
ต้องทำสมาธิให้ถึงชั้นหนึ่ง
อ่า
อ่า
สองสามสี่ก่อนถึงจะได้พลังงาน
อ่า
เหล่านี้ได้
นี่นะครับเดี๋ยวละ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
ผมชื่อชื่อน้องการครับ
พี่การ
พี่การ
อยู่การไฟฟ้านะครับ
เทศบาลครับเทศบาลเทศบาลตำบลแม่เมาะครับ
อยู่เทศบาล แต่ว่าอ่ะผมนึกว่าอยู่อ๋ออยู่แม่เมาะ
ครับเทศบาลตำบลแม่เมาะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะเราจะดูนะครับว่าพี่การจะจับพระของตัวเองนะครับ
ผมอยากพระคงเนาะ
อย่ามั่วนิ่มนะพี่การ
ครับผม
โอเค
แต่พระคงนี่เดี๋ยวลองดูพลังแล้วกัน ไม่ได้จำนานนะอาจารย์โชว์หรือเปล่า
อ่า
อะไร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 
ขออนุญาตเทวดานะ ขออนุญาตเทวดาฟ้าดินที่ดูแลสมบัติ ตลอด
การไฟฟ้าแม่เมาะ
เป็นของส้มเปิดตา
ลำปาง
ฮะ
ชุดเนี้ย แท้สากล ชุดพระคงนะครับ อ่า ไม่ส่องเลยเลย
โอ้โห โอ้นี่
ส่องถึงจะรู้อาจารย์
ผมไม่รู้ว่ามาลายนี้เลยเพราะของชุดนี้
อ่า
อ่าเอาพระรอดด้วยพระรอดหน่อย
ฮะ
อันนี้คงกระพัน
พระรอดหน่อย
อ๋ออ๋อ
เลยครับบอกบอกอย่างเดียวคงกระพันอย่างเดียวเลยพี่เทพ
ไอ้แขวนไปนี่โดนยิงไม่ตาย
ไปทดสอบดู
ต้อง
ห้ามห้ามห้ามทำครับห้ามไปทดสอบ
เอาเอาเอาอีกองค์หนึ่งนี่นี่พระพระพระรอด เราจะเราจะดูนะครับอย่าคิดอะไรเยอะนะครับ
จำไว้เดี๋ยวผมจะลองให้
ขออนุญาตเทวดาฟ้าดิน ขอ ช่วย
ไม่ไม่ ไอไอเนี่ยที่เอามาเนี่ยมันที่จริงมีมีหลายพิมพ์อาจารย์ พิมพ์ที่ สวยๆกว่านี้มีเยอะเออ ที่ที่เป็นพิมพ์สวยๆนะครับทีเนี้ย ไอ พระกูหนึ่งเนี่ย เขาจะคางเขาคูดบางที
อันนี้อันนี้ห้าเปอร์เซ็นต์พลังประมาณนี้
บางทีไม่เยอะ ไอ้ที่คางคูดนะ
อ่า
ไอ้ที่คูดอะเพราะว่า
อีกอีกเอาอีกองค์
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมบอกให้อธิบายก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนธรรมดาทั่วไปจะใช้ได้เพราะว่าท่านไม่แรงเกินไปเวลาใส่ในลมธาตุเนี่ยจะพอดีหายใจสะดวก
อ่า
แต่พระองค์ที่แรงๆเนี่ยเนี่ยอันตราย บางครั้งนี่หายใจไม่ออกเลยนะครับคนใส่นี่ต้องถอดออกเลยนะถ้าบารมีไม่พอ อย่างนี้คนทั่วไปใช้ได้เพราะว่าในสมัยก่อนน่ะ ทหารของเจ้าแม่จามเทวีท่านสร้างเอาธาตุฤาษีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผสมขี้เถ้าถ่านนะครับผสมมวลสารอภิญญา ห้าเปอร์เซ็นต์ คนทั่วไปใช้ได้แต่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แรงมาก
โอเคนี่นะครับ
อ่าครับอันนี้คือผมถามจากองค์พระเนาะ
อย่าอย่าทำให้ดูนะครับอย่าไปเชื่อนะครับ
หยิบหยิบองค์เคลือบทองมาดูองค์
นี่นี่
อ๋ออ๋อเคลือบทองผม
ผมทำให้ดูนะครับอย่าอย่าอย่าเชื่อนะครับ
อันนี้อันนี้ อันนี้เคลือบทองดอกบวบ
นี่แล้วแต่แล้วแต่คนนะครับ
เดี๋ยวผมจะเช็คนะทองดอกบวบนี่น่าจะใช้ไม่ได้เลยนะเพราะว่ามีแต่ธาตุเต็มไปหมดเลยผมล้างทองออก มีแต่แก้วธาตุเต็มในองค์พระเลยครับ เดี๋ยวผมลองเช็คทองดอกบวบนะพี่
จะไปวิเคราะห์ทองคำดู
ได้
แต่แต่พวกพวกนี้แรงฮะอาจารย์
โอ้โห อันนี้แรงครับ
ดีใช้ดีด้านไหน
โอ้โห ผมยังต้องถามก่อนให้ผมถามด้านไหนผมยังไม่ได้ถามเลย
อ่า
เพราะว่าท่านไม่บอก
มีโชคลาภไหม
อ่าโชคลาภไหมผมก็ถามว่าพระเรียกชุดนี้มีด้านโชคลาภไหมถ้ามีโชคลาภขอมีพลังงาน ถ้าไม่มีขออยู่นิ่งๆ โอ้โหมีเลยครับ โอ้ กวักหมดหมดเลย นี่ผมพูดตรงๆผมไม่เคยถามเลยนะผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
ผมเช็คแค่พลังนะ เพราะว่าผมไม่ได้เช็คพระมานะ
องค์นี้จะไปอยู่กับไตรเทพไหม
โอเค
องค์นี้ด้วย
วกมาจนได้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกหน่อยอาจารย์เลือกองค์สวยๆให้หน่อย
พระ พระพระพระ
นี่นี่นี่
ต้องให้ผมถามเองผมถึงจะอันนั้นอ่าอาจิมา
อย่าเพิ่ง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 ผมถามสามองค์เลย
อ่า
ว่าจะไปอยู่กับไตรเทพไหม
เอาทีละองค์เอาทีละองค์ก่อน
ไม่ใช่ผมผมเอาสามองค์เลย
ถ้าองค์ใดองค์หนึ่งไม่ไปหยุดหมดเลยนะ
อ่าสามองค์นี้จะไปอยู่แต่ไตรเทพไหม
เออ
นี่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 
สามองค์กับสามล้าน
ก็ก็ถาม ผู้ที่รักษาองค์พระแล้วก็เทวดารักษาองค์พระแล้วก็องค์พระเขาจะอยู่กับพิเทพไม่ให้ไปขอมีพลังขึ้นสูงให้ไม่ไปขอหยุดนิ่งกาสัจจวาจา
สบายเลยการนี้
ไปไปไปครับไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแบบนิ่มนวลไปแบบนิ่มนวลไปครับไป
ไปไปอย่างไปอย่างนิ่มนวลเลย
นิ่มนวลนิ่มนวลเลยครับ
เฮ้ยอย่างนั้นสักกรรมอีกกรรมหนึ่งได้ไหม
เอาเอาเลยครับ เดี๋ยวเราเราเข้าไปคิดราคากัน
อ่านี่นี่นี่ นี่พระพระอ่าพระพระพระชุดนี้จะไปอยู่กับตากล้องไหมเอาองค์เดียวพอ นี่นี่นี่
เอา
เดี๋ยวจะส่งหมายเลข
องค์อันนี้
เอาเอา
บัญชี
องค์เดียวพอ
พระรอดเอาพระรอดพี่เขาพระรอดใส่สบายนะครับอันนี้จะใส่ลำบาก
ให้นะ
อ่ะพระรอดอ่ะพระรอดมาองค์นึง
เอาพระรอดให้พี่เขา
อ่ะนี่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 อ่ะ
เอาพระรอดเอาพระรอด ผู้หญิงต้องเอาพระรอดพระรอด
นี่นะครับพระพระองค์นี้จะไปอยู่กับตากล้องไหม
เดี๋ยวมาองค์เล็กๆให้เนาะ
โอ้ยของผมสบายแล้ว
เอาเอาเอาผมคัดให้ดีกว่า
นี่
เอานี่ครับพิเศษ
ไม่ไม่เพราะผมได้ทำความสะอาดมันจะมองไม่เห็นพิมพ์ทรง
มันจะเป็นมี มันจะเป็นหลายกุอาจารย์
มันมีไม่ใช่ว่าหลายกุมันมามันมาหลายรอบ
หลาย เออมันหลายพิมพ์หลายพิมพ์อ่า
หยิบทองคำมาดู
อ่า
เอาไฟเผา ล้างมาเป็นทองคำเหมือนเดิม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเขา
อ่ะ
อาจารย์ที่อยู่ชลบุรีเหรอ
พี่ชื่ออะไรนะพี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
อ๋อ
พี่ชัย
ไม่ใช่เออ
ฮะ พี่หมวยเนาะเอา
เดี๋ยวก่อนเลย
ชัย
เอา
ชัยบางไทรเหรอเออไม่ใช่ อาจารย์ชัยอะไรนะ
ชัยบางแสน
ชัยบางแสนใช่ขนาดคุยกันประจำผมยังเรียกผิดอยู่เรื่อยเลยคลิปอะ
อ่านะครับเราจะดูครับพระชุดนี้อยู่กับตากล้องไหม เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอเคนิ่มนวลเลย
ใช้ดีดังไหนเนี่ยพระชุดนี้เราเนี่ย
อันนี้ปรับธาตุครับเพราะว่า
อะไร
ปรับผ้า
สร้างด้วยเพราะท่านสร้างด้วยว่าน
อ่า
ผสมธาตุสีแล้วก็มีพลังงานอ่อนๆครับ
อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ แฝนแฝนแล้วจะถูกหวยไหม
แขน
เอาตรงๆเลย
โอ้ไม่เอาเดี๋ยวถ้าไม่ถูกขึ้นมาไปโทษผมเอง
วัดได้ครับ วัดได้พรุ่งนี้สิบหก
อ่าเดี๋ยวไปถูกคนมา
ไว้พรุ่งนี้หวยไม่ออก
เอาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้หวยไม่ออกนะครับ
ผมบอกถูกหวยนะเขาว่าเดี๋ยวทำไมท่านไม่รวยอีกอ่ะ
อ่า <laughs> เพราะไม่ได้เล่นไงเขาเลยไม่ถูกหวย
ไม่ได้เล่นหวยใช่ใช่
อันนี้คืน เดี๋ยวผมตรวจทองคำเสร็จแล้วจะโทรมาบอกนะ
อันนี้ ดูหรือยัง
ครับครับ
ว่าเป็นทองคำจริงหรือทองคำไม่จริง
อันนี้
แต่แต่เป็นตัวก็ทองบวกก็คือไม่ใช่
ครับ
อาจารย์
ทองคำ
แค่นี้นะครับไอ้ผมผมแค่นี้เลยกว่า
สวัสดีครับ
ครับครับครับผมครับ
ติดต่อสนใจติดต่ออย่าไปหัวเราะเยาะเขานะครับถ้าคุณทำได้แล้วคุณจะหัวเราะเยาะไม่ออกมีเพื่อนผมทำได้แล้วครับ
อ่า
อ๋อต้องไปเข้าเครื่องดู เครื่องมันไม่มีโกหก
แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เครื่องไม่มีลิ้น